กลับมาช่วงนี้นะคะต้องไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศค่ะอย่างที่วันนี้คุณผู้ชมติดตามข่าวนะคะพบว่าหลายพื้นที่เนี่ยยังแล้งแต่ว่าบางพื้นที่ฝนตกหนักเลยนะคะพื้นที่คุณผู้ชมเป็นยังไงเนี่ยไปติดตามกันเลยค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไปร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ระยะนี้มีฝนตกต่อเนื่องทำให้ความชื้นในดินมีมาก เกษตรกรที่ปลูกพืชผักและไม้ดอก ควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะ เพราะจะทำให้สัตว์อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย โดยเฉพาะโรคปากและเท้าเปื่อยในสัตว์เท้ากีบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ระยะนี้เป็นช่วงต้นฤดูฝน สภาพอากาศมีความชื้นสูง ชาวนาไม่ควรหว่านกล้าแน่นจนเกินไป เพราะจะทำให้มีความชื้นสะสมในแปลงกล้า อาจนำมาซึ่งโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรคไหม้ ส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และควรจัดเตรียมวัสดุสำหรับกั้นขอบบ่อเอาไว้ให้พร้อม เพื่อลดความเสียหายเมื่อมีฝนตกหนัก ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ผู้ที่เลี้ยงปลาในกระชังควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะจะทำให้สัตว์น้ำปรับตัวไม่ทัน อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย สำหรับเกษตรกรที่ปลูกพืชผักและอยู่ในระยะเจริญเติบโต ควรระวังการระบาดของหนอนชนิดต่างๆ ซึ่งมักระบาดในช่วงสภาพอากาศที่มีความชื้นสูง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ชาวเรือและชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ด้วยสภาพอากาศที่มีความชื้นสูง เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ควรตัดแต่งกิ่ง รวมทั้งกำจัดวัชพืช และดูแลบริเวณสวนให้โล่งเตียน อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่ง ควรระวังและป้องกันความเสียหายจากคลื่นลมแรง ส่วนชาวเรือและชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง สำหรับชาวสวนผลไม้และสวนยางพารา ควรดูแลสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อลดความชื้นภายในสวน ป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา
แล้วก็อย่าลืมนำเอาคำแนะนำดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้กันด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ปฏิทินข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ก็ยังไปกันได้อยู่นะคะสำหรับงานวันแพะแห่งชาติค่ะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยนะคะไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะจัดขึ้นที่สระบุรีนะคะคุณผู้ชมสามารถไปกันได้ค่ะที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะคะส่วนเรื่องของทางประมงกรมประมงเขาก็มีการจัดงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะกับงานวันประมงน้อมเกล้าค่ะครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไปกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่าในงานก็จะมีของแปลกๆสวยๆงามๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันมากมายและที่สำคัญนะคะงานนี้เขาจะมีการประกวดภาพถ่ายค่ะในหัวข้อที่มีชื่อว่าประมงบ้านฉันนะคะก็สามารถที่จะส่งภาพถ่ายเข้าไปประกวดได้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการชั่วโมงเกษตรค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งคำแนะนำติชมเข้ามาได้นะคะที่ อีเมลของเรานะคะ MOAC TV แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันวิภาพันธ์ไวทยาวานิกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ